เป็นอีกหนึ่งคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะนะครับว่าบ้านของเราเนี่ยควรจะติดรางน้ำฝนหรือเปล่านะครับซึ่งวันนี้นะครับผมรวมข้อเสียต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นถ้าเราไม่ติดรางน้ำฝนกันครับข้อแรกนะครับพื้นที่รอบบ้านเสียหายจากน้ำฝนที่ตกลงมาครับไม่ว่าจะเป็นพื้นหญ้าต้นไม้คลุมดินหรือแม้แต่พื้นคอนกรีตกระเบื้องนะครับน้ำที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยทำให้พื้นดินพื้นหญ้าเป็นรูแล้วก็ตายในที่สุดครับรวมถึงเศษดินต่างๆก็จะกระจายเต็มพื้นที่ไปหมดเลยครับการติดรางน้ำฝนนะครับจึงเป็นการช่วยได้โดยตรงเลยครับน้ำฝนก็จะไม่ทำลายพื้นที่รอบบ้านนะครับพื้นดินรอบบ้านเนี่ยก็จะไม่ทรุดอีกด้วยครับข้อต่อมานะครับน้ำฝนจากบ้านเราเนี่ยมันจะพุ่งกระเด็นไปยังเพื่อนบ้านครับสำหรับบ้านที่ติดกับเขตเพื่อนบ้านนะครับการที่มีน้ำฝนจากชายคาของบ้านเราเนี่ยพุ่งกระเด็นไปยังเพื่อนบ้านข้างเคียงนะครับอาจเป็นเรื่องที่ไม่น่าพึงพอใจเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นการติดรางน้ำฝนเนี่ยเป็นการช่วยให้น้ำฝนเนี่ยไม่ไปทำลายความเสียหายแก่เพื่อนบ้านได้แน่นอนครับข้อที่3นะครับเราจะไม่สามารถควบคุมการระบายน้ำจากหลังคาได้เลยครับเพราะหากปล่อยให้น้ำไหลจากชายคานะครับลงสู่พื้นระเบียงหรือว่าพื้นที่จอดรถอาจทำให้พื้นบริเวณนั้นเจิ่งนองไปด้วยน้ำครับซึ่งถ้าทำ slope ตรงพื้นไม่ดีนะครับก็จะทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังและก็เกิดอันตรายได้ครับการติดรางน้ำฝนนะครับช่วยรวบรวมสายน้ำนะครับให้ลงมายังจุดที่ต้องการได้ทั้งเป็นระเบียบและก็ยังสวยงามมากขึ้นด้วยครับและถ้าใครกำลังมองหารางน้ำฝนอยู่นะครับวันนี้ผมมีตัวหนึ่งมาแนะนำครับนั่นคือรางน้ำฝนไวนิล SCG ที่จะแก้ปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดเลยนะครับซึ่งหลายคนคิดว่าติดรางน้ำฝนแล้วเนี่ยจะทำให้บ้านดูเชยนะครับสำหรับรางน้ำฝนไวนิล SCG เนี่ยไม่ใช่แบบนั้นเลยครับเพราะดูดีไซน์ของเขาสิครับทั้ง modern แล้วก็เข้ากับตัวบ้านมากๆเข้าได้กับบ้านหลากหลายสไตล์นะครับและพอดู detail ดีๆนะครับรางน้ำฝนไวนิล SCG เนี่ยมีการคิด detail ที่เยอะมากๆครับเดี๋ยวผมลองไล่ให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกนะครับคือ Super Flow Design คือการออกแบบรูปทรงและระบบของรางระบายน้ำนะครับให้สามารถระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วครับต่อมาคือ Splash Guard detail ขอบกั้นนะครับไม่ให้น้ำฝนที่ตกลงมาแรงๆเนี่ยกระเด็นออกนอกราง ต่อมาคือ Overflow System ครับป้องกันน้ำฝนล้นรางนะครับในกรณีที่มีเศษใบไม้เข้ามาอุดตัน จะช่วยให้น้ำไม่เอ่อล้นนะครับจนเข้ามาทำความเสียหายภายในหลังคาหรือบ้านของเราได้ครับต่อมาเป็นตะแกรงกันใบไม้ไวนิลนะครับตะแกรงใบไม้ไวนิลนะครับจะช่วยเพิ่มความมั่นใจว่าการระบายน้ำของรางน้ำฝนไวนิล SCG เนี่ยจะทำงานได้อย่างปกติแล้วก็ราบรื่นครับยิ่งเป็นบ้านที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ใกล้ๆนะครับยิ่งต้องติดเลยครับเพราะตัวตะแกรงเองมีความแข็งแรงมากๆนะครับมาพร้อมกับจุดยึดแบบใหม่นะครับทำให้ตะแกรงมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแถมตัววัสดุยังต่อเนื่องนะครับไม่มีเศษใบไม้ตกลงไปได้แน่นอนข้อสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับผมชอบมากนั่นคือโซ่ระบายน้ำฝนไวนิล SCG คือใครเบื่อท่อตรงๆนะครับก็สามารถเปลี่ยนเป็นโซ่ระบายน้ำฝนไวนิล SCG ได้เลยครับเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวบ้านได้เป็นอย่างดีแต่จะเหมาะกับบริเวณที่นำน้ำลงสู่หินกรวดโรยตกแต่ง บ่อน้ำในสวนก็จะดูสวยงามเพิ่มกิมมิคให้กับบ้านได้นะครับแถมยังมีประโยชน์ด้วยตอนนี้มีอยู่2สีนะครับคือสีขาวและสีน้ำตาลเข้มมีสีรูปทรงให้เลือกด้วยกันนะครับนั่นคือแมว Diamond Lotus และ Tulip ครับ1กล่องติดตั้งได้ยาว 3 เมตรนะครับ ซึ่งตัวนี้มาพร้อมกับชุดระบายน้ำระเบียงไวนิลครับ มันจะมาเป็นตัวกล่องนะครับ สามารถสวมแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลย ส่วนการระบายน้ำด้านล่างเนี่ยจะเลือกได้ว่าเป็นท่อหรือว่าเป็นโซ่ระบายน้ำก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบความสวยงามที่อยากได้เลยครับ ซึ่งจริงๆ เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ไม่ใช่แค่ระเบียงนะครับ ยังสามารถใช้ระบายน้ำบริเวณหลังคาที่เป็น flat slab ได้ด้วยที่มีการเจาะทะลุออกมาแบบนี้ ก็สามารถใช้ตัวนี้ติดเข้าไปได้เช่นกันครับ เห็นประโยชน์ของเจ้าตัวรางน้ำฝนแล้วเนี่ยก็ลองไปหามาใช้ดูนะครับ ใครที่สนใจรางน้ำฝนไวนิล SCG นะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่ใต้แคปชั่น หรือว่าที่หน้า bio ของผมก็ได้นะครับ วันนี้มีเรื่องมาชวนคุยแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า